น้ำชาคลอดลูกชายแล้ว เล่าความเจ็บปวดที่งดงาม ยี่สิบแปด ชั่วโมง อวดโฉมน้องน้ำทะเล ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงของวงการบันเทิงค่ะ สำหรับน้ำชาชีรณัฐและคุณพ่อป้ายแดง ดอกเตอร์วาว ที่วันนี้ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณแม่น้ำชาได้คลอดลูกชาย น้องน้ำทะเลได้ลืมตาดูโลก ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามล่าสุดน้ำชาโพสต์ภาพโมเมนต์แห่งความสุข พ่อแม่ลูกเป็นครั้งแรก รวมกับภาพตนเองที่กำลังโอบกอดลูกชาย และภาพและคลิปวิดีโอความน่ารักน่าชังของน้องน้ำทะเล ที่กำลังมองกล้องแบบตาไม่กระพริบ แถมแก้มยุ้ยน่ารักแบบสุดๆค่ะ พร้อมกันนี้สาวน้ำชายังเล่าถึงโมเมนต์แห่งความสุขว่า น้ำทะเล สองทับหนึ่งทับยี่สิบสอง ขอบพระคุณคุณหมอ ทีมพยาบาล ทีมผู้ช่วยทุกท่านที่เอาใจช่วย ประคองให้ถึงฝั่ง เป็นการคลอดธรรมชาติที่ชาจะจดจำไปตลอดชีวิต ยี่สิบแปด ชั่วโมง ที่มีเรื่องราวต่างๆมากมาย ความเจ็บปวดที่งดงาม จนถึงวินาทีที่ลูกได้เกิดมา ความเหนื่อยหายไปเลยค่ะ เมื่อได้เห็นหน้าลูก ความทรงจำนี้คงหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว มันวิเศษมากค่ะ ในขณะที่เพื่อนๆในวงการบันเทิง อย่างมิ้นท์ชาลิดา หยาดทิพย์ราชปาล กวางเดอะเฟส ดาเอนโดฟิน และคนบันเทิงอีกเป็นจำนวนมาก เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งค่ะ dramanews ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย